สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะนำโทรศัพท์ที่เราซื้อมาใหม่นะครับ แล้วเรายังไม่ได้สมัครเอ่ออีเมลหรือว่าลงทะเบียนใน Google Play Store อะไรพวกเนี้ย เราจะมาสมัครให้ดูนะครับว่าจะต้องทำยังไงโดยการเอ่อสมัครใหม่เลยนะครับ ผมใช้อีเมลใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีอีเมลอะไรเงี้ย ก็ทำตามได้เลยนะครับ ส่วนใครมีอีเมลแล้วเนี่ยก็กรอกข้อมูลลงไปได้เลยนะครับผม แรกๆเราก็ กดออกก่อนนะครับ เราก็กดเข้ามาใน Play Store นะครับผม ปุ๊บ มันจะขึ้นลงชื่อเข้าใช้นะครับผม เราก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ปั๊บ มันจะขึ้นกำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีอีเมลอยู่แล้วนะครับ เราก็กดช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดถัดไปนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่มีอีเมลนะครับ เราก็กดสร้างใหม่นะครับ ในที่นี้เราจะสร้างใหม่นะครับ กดไปเลยนะครับ อันนี้มันจะ ขึ้นมาว่าสำหรับ ตัวเองอันที่สองนะครับสำหรับบุตรหลานนะครับ อันนี้เราต้องกดคำว่าสำหรับตัวเองนะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ อันนี้ผมสมัครเครื่องให้เขานะครับ ผมก็ จะใช้ชื่อในบัตรประชาชนของเขาได้เลยนะครับผมอีเมลอะไรพวกนี้เราก็ใส่ตามในบัตรประชาชนได้เลยนะครับ เราไม่ต้องคิดให้ยุ่งยากเพื่อป้องกัน เวลาเราลืมนะครับ เราจะได้ ดูในตามบัตรประชาชนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดในกรณีเราจะสมัครให้คนอื่นนะครับ หรือไม่ก็สมัครให้ตัวเองก็เป็นวิธีที่ดีนะครับ สมัครตามบัตรประชาชนนะครับ มันจะง่ายนะครับ เวลาเราลืม บางคนลืมนะครับ ลืมง่าย ผมอาจจะปิดข้อมูลนะครับผม เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ เพราะอันนี้ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ ก็ใส่ตามที่ผมใส่นี่แหละ ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกรอกชื่อ แล้วก็นามสกุลเสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ นี่ก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ส่วนปีพศเกิดเนี่ย ต้องใส่เป็นคศนะครับ ไม่ใช่ใส่พศของเรานะครับ ถ้าเกิดใครใส่เป็นพศเนี่ยมันจะสมัครไม่ได้นะครับ ต้องใส่เป็นคศนะครับ ต้องใส่เป็นเขาเรียกอะไรคริสตศักราชนะครับผม ถ้าเกิดใส่เป็นพุทธศักราชนี่จะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เลือกเพศนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดตัดไปนะครับ อันนี้เขาจะมี สองช่องบนเนี่ยให้ติ๊กถูกนะครับ เขาจะสะกดเป็นอีเมลให้เรา ไว้แล้วนะครับผม ถ้าเกิดใคร อยากได้แบบนี้ก็กดติ๊กถูกปุ๊บ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับผม มันจะมีสองช่องนะครับ เขาจะสะกดไว้ให้เราแล้วนะครับ อันนี้ผมต้องการสร้างเองนะครับ เราก็กดสร้างเอง สร้างที่อยู่ Gmail ของคุณเองนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้าจออันนี้มานะครับ ช่องให้เรากดชื่อลงไปเองนะครับ เราก็พิมพ์ลงไปเองได้เลยนะครับ ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวใหญ่นะครับ ใช้เฉพาะตัวเล็กนะครับ ก็สะกดให้ดีนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดใส่เป็นชื่ออย่างเดียวเนี่ย มันจะซ้ำกันเยอะนะครับ ทางที่ดีก็ เออคือว่าใส่เป็นชื่อแล้วก็บวกอย่างอื่นด้วยก็ได้นะครับ เช่นบวกเป็นวันเดือนปีเกิดด้วยก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ คือไม่ซ้ำกันกับที่คนอื่นสมัครนะครับ ถ้าเกิดซ้ำกันแล้วเนี่ยมันจะสมัครไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็วันเดือนเกิดพอนะครับ ปีเกิดไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้ลองดูก่อนนะครับว่าได้หรือเปล่า โอเค ถ้าเกิดได้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นช่องสร้างรหัสผ่านนะครับ อันนี้เราก็ใส่รหัสนะครับ เป็นสองอันนะครับ รหัสผ่านเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่คนละรหัสนะครับ ก็คือใส่รหัสแรกปุ๊บ อันที่สองเพื่อยืนยันเนี่ยก็ใส่รหัสเหมือนกับรหัสแรกนะครับ รหัสทางที่ดีก็ใส่วันเดือนปีเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับผม มันจะได้จำง่ายนะครับ ในกรณีที่เป็นของคนอื่นนะครับ ที่เราสมัครให้คนแก่หรือไม่ก็ปู่ย่าตายายที่เราสมัครให้นะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันการลืมนะครับ เพราะปู่ย่าตายายที่เราสมัครให้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยจำพวกอะไรพวกนี้พวกอีเมล พวกรหัสผ่านอะไรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยจำนะครับ เราก็ใช้อะไรวิธีที่ง่ายๆจำง่ายๆนะครับ สมัครให้กับท่านนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็จะใส่เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ไม่ไม่ให้ใส่พวกภาษาไทยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าใส่อะไรลงไปมั่งนะครับ เพราะใส่แรกๆมันจะเป็นจุดๆนะครับ เราก็ติ๊กแสดงรหัสผ่านนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราพิมพ์ผิดหรือถูกนะครับ ใส่ช่องแรกเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ช่องที่สองได้เลยนะครับ ให้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะสมัครไม่ได้นะครับ พอกรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ มันจะขึ้นหน้าเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดใครมีหมายเลขโทรศัพท์อะไรพวกนี้แล้วเราก็เพิ่มไปได้นะครับ เนี่ยมันจะมีให้อ่านเยอะนะครับผม แต่อันนี้ผมจะไม่ได้เพิ่มไม่ได้อะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้อะไรก็กดอ่านได้นะครับผม อันนี้ผมก็ขอข้ามไปนะครับ พอกดข้ามนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ตรวจสอบข้อมูลบัญชีของคุณนะครับ คุณใช้ที่อยู่ Gmail นี้เพื่อลงชื่อเข้าใช้ภายหลังได้นะครับ ก็คือว่า เราก็ต้องจำอีเมลตัวนี้นะครับ แล้วก็จำรหัสผ่านด้วยนะครับ เผื่อมีปัญหาเมลหลุดหรือว่าล้างเครื่องอะไรพวกนี้เราเราก็เอาอีเมลตัวนี้มาใส่ได้อีกรอบโดยที่เราไม่ต้องสมัครใหม่นะครับผม เราก็ต้องจำอีเมลแล้วก็จำรหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ พอตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยว่ามันโอเคนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ โอเค มันจะขึ้นหน้าจอว่าความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดนะครับ เพื่อนๆก็อ่านไปได้เลยนะครับ อันนี้มันจะยาวหน่อยนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมา เรา เราก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วมันจะพิมพ์คำว่าฉันยอมรับนะครับ เราก็กดไปได้เลยนะครับ ปุ๊บมันจะขึ้นคำว่ากำลังรับข้อมูลบัญชีนะครับ บริการของ Google นะครับ ก็กดคำว่ายอมรับนะครับ มันจะเข้าสู่ Play Store เลยนะครับ เวลาเราสมัครเสร็จแล้วนะครับผม ในกรณีที่เราสมัครใน Play Store เลยนะครับ เปิดแอปใน Play Store แล้วก็สมัครในนั้นเลยนะครับ สมัครอีเมลนะครับ พอขึ้นหน้าจอเนี้ยเราก็ สามารถอัปเดตแอปต่างๆที่อยู่ในเครื่องได้ หรือไม่ก็อัปโหลด แอปใหม่ๆได้เลยนะครับ อัปโหลดเกมอะไรพวกนี้ อัปโหลดแอปต่างๆ Facebook YouTube YouTube ไลน์ เลยอะไรพวกนี้ ส่วน คนใหม่ๆที่ยังทำไม่เป็นนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ แอปต่างๆที่อยู่ในเครื่องของเราก็กดตรงสามขีดนี่นะครับ แล้วก็กดคำว่าแอปและเกมของฉันนะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ แรกๆมันอาจจะยังไม่ขึ้น ก็อาจจะต้องรอสักพัก เพื่อให้เครื่องมัน มันแสดงผลนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เป็นการสมัคร อีเมลนะครับผมใน Play Store นะครับ โดยที่เรายังไม่มีอีเมลนะครับ ในกรณีนี้คือสมัครอีเมลใหม่นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ทำเป็นแล้วเนี่ยก็กดผ่านไปได้เลยนะครับ ส่วน ใครที่ยังไม่เป็นก็เออเอาไปเป็นวิธีการทำได้เลยนะครับ ผมก็สมัครง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนมากที่ทำไม่เป็นก็จะเป็นแบบคนเฒ่าคนแก่ลุงป้าน้าอาจะเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็เป็นหมดแล้วนะครับผม บางคนเด็กๆ อายุไม่กี่ขวบก็เป็นกันหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆทุกคนนะครับ ช่วย เอ่อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ กดกระดิ่งอะไรต่างๆด้วยนะครับผมหรือไม่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ติชมได้นะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย